19 มีนาคมนะครับ 2568 แล้วนะครับ มื้อนี้อากาศค่อนข้างจะ โอ้ ลมแฮงแต่เช้าเลยนะครับ ลม โอ้โห ลมแต่เช้าเลยนะครับ ลมแรงมาก หนาวหน่อยๆ นะครับ ทำให้พวกไผ่พวกกล้วยปลูกไว้นี่เหี่ยวแห้งนะครับ โอ้ เหี่ยวแห้งไปเยอะเลยนะครับ มื้อนี้ตาพลมีสาระดีๆ นะครับ มื้อนี้ตาพลอยู่ที่สวนไผ่ฟาร์มเป็ด มื้อนี้มีสาระดีๆ นะครับ เคล็ดลับดีๆ ที่จะมาบอกทุกคนเลยนะครับ เรื่องในส่วนของเกี่ยวกับการปลูกไผ่นะครับ การปลูกไผ่นี่ปลูกจะไดจะได้ผลดีเนาะ ปลูกจะไดจั่งสิงอกเร็วนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ตาพลจะมาเว้าให้ฟังนะครับ คือการปลูกไผ่นะครับ การปลูกไผ่นี่ ตามขั้นตอนเนาะ ตามขั้นตอนจะได้ผลดีที่สุดนี่คือการชำเหง้าเนาะ การชำเหง้า การชำเหง้าเนี่ยบ่แม่นว่าขุดมาชำเลยนะครับ ขุดมาชำ หรือว่าเอาไปแช่น้ำ ไปผ่านกระบวนการหยังต่างๆ ตาพลลองมาหมดทุกขั้นตอนแล้วนะครับ แต่ว่ามันบ่ค่อยได้ผล แต่ว่าสูตรนี้นะครับ ได้ผลดีอีหลีนะครับ ที่รู้สึกว่าได้ผลดีเกี่ยวกับพวกไผ่ เป็นไผ่สร้างไพรเนาะ ที่ตาพลทดสอบอยู่นี่นะครับ บ่ว่าสิเป็นไผ่สร้างไพร หรือว่าเป็นไผ่เลี้ยง ไผ่หยังก็ตามซ่างนะครับ ประเภทไผ่นี่ คันให้ได้ผลดีนี่คือ ในการชำเหง้านี่คือมีวิธีนี่แหละนะครับ วิธีเดียวนี่แหละ คือการ สมมุติว่าเราจะเอาเหง้าไปชำเนาะ ไปชำแล้วก็ไปปลูกนะครับ ตาพลเฮ็ดมาหลายขั้นตอนนั่นละ แบบทุกแบบอะ แต่ว่ามาเจอแบบนี้นะครับ แบบที่ตาพลเฮ็ดอยู่นี่คือ หนึ่ง ไปขุดเหง้ามานะครับ ขุดเหง้ามานี่ ต้องเอาไปแช่น้ำก่อนคืนหนึ่งนะครับ แช่น้ำ แช่น้ำนี่แบบบ่ต้องมีอันพวกสารเร่งสารหยังบ่ต้องดอกนะครับ แช่น้ำซื่อๆ นี่แหละนะครับ เป็นน้ำจืดซื่อๆ นี่แหละ แช่จักคืนหนึ่ง หลังจากครบคืนหนึ่งเอาขึ้นมานะครับ ครบคืนหนึ่งเอาขึ้นมา มาไว้ข้างบนก่อนนะครับ อยู่ข้างบนก่อนแล้วเราก็มาหมกพวกใบไม้ใบหยังเนี่ยหมกไว้อีกคืนหนึ่ง หลังจากนั้นไปแต่งกิ่งนะครับ หลังจากขวบแล้วเอาไปแต่งกิ่ง แต่งกิ่งปุ๊บ แต่งเหง้ามันนั่นล่ะ บ่แม่นแต่งกิ่งดอก แต่งเหง้ามันนะครับ พวกฮากพวกหยังนะ เราซอยออกมาดีๆ นะครับ ซอยออกมาปุ๊บ หลังจากนั้นเอาไปลงหลุมเลยนะครับ เอาไปลงหลุม พอลงหลุมปุ๊บ การแตกหน่อแค่อาทิตย์เดียวนะครับ ก็แค่อาทิตย์เดียว แตกแล้วนะครับ แตกแขนงออกมาเลยนะครับ นี่อย่างนี้ เดี๋ยวตาพลพาเบิ่งในการแตกแขนงนี่มันแตกดีแบบใดเนาะ อันนี้เป็นไผ่สร้างไพรนะครับ เดี๋ยวเราเบิ่งกันว่าการแตกแขนงนี่เขาจะแตกแบบนี้เลยนะครับ เอามาสามเหง้ากัน ใส่เบิ่งว่าความแตกต่างนะครับ ความแตกต่างระหว่างการชำเหง้าโดยการเอาไปแช่น้ำแล้วเอาขึ้นมาหมัก หมักบ่มก่อน แล้วก็เอามาแต่งฮาก แล้วก็เอาไปลงหลุม มันได้ผลดีขนาดไหน เดี๋ยวไปเบิ่งนี่เลยนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งนะครับ ที่เป็นผลงานบอกต่อได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่เป็นไผ่สร้างไพรนะครับ นี่แค่อาทิตย์เดียวนะครับ บ่ถึงอาทิตย์ซ้ำ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 6 นะครับ นี่เห็นบ่ มันจะแตกดีนะครับ นี่ เพราะว่าการแตกหน่อนี่เขาจะแตกแขนงเนาะ เขาจะแตกแขนงนะครับ เริ่มจากข้อนี้ ข้อที่ 2 ก็ลงมานะครับ ข้อสุดท้ายยังมีนะครับ นี่เป็นข้อสุดท้ายด้านนี้นะครับ นี่ด้านจะได้ มันอยู่ด้านนี้นะครับ เห็นปะ แล้วก็มาออกทุกตาเลยนะครับ นี่ ออกทุกตาเลย นี่คือการเอาไปหมก ไปบ่มน้ำก่อนนะครับ เอาไปแช่น้ำนะครับ ตามขั้นตอนที่ตาพลเว้าเมื่อกี้นะ เอาไปแช่น้ำคืนหนึ่ง แล้วก็เอาขึ้นมาหมักพวกฟางพวกใบไม้นี่ล่ะคืนหนึ่ง หลังจากนั้นก็มาแต่งฮากนะครับ แต่งฮากออกดีๆ ให้มันงามๆ แล้วก็มาลงหลุม นี่ครับ มันแตกเร็วขนาดนี้เลยนะครับ อันนี้คือวิธีที่ดีที่สุดนะครับ ที่ตาพลเฮ็ดมาเนาะ วิธีใดวิธีใดตาพลก็เฮ็ดมาหมดแหละ แต่ว่าวิธีนี้ได้ผลดีที่สุดนะครับ ส่วนอีกเหง้าหนึ่ง เดี๋ยวตาพลพาเบิ่งเหง้านั่นอีกนะครับ เหง้านี่ถามว่ามันจะออกเหมือนกันไหม อุ้ย รองเท้าหลุดครับ รองเท้าหลุด ไปเบิ่งเหง้าตรงนี้นะครับ นี่เลยครับ นี่ ออกเหมือนกันเลยนะครับ นี่ เนี่ย ไล่ตั้งแต่ตอที่แรกเลยนะครับ ไล่ตั้งแต่ตาที่แรกเลยนี่ ตาที่ 1 นะครับ มาตาที่ 2 อยู่ ตาที่ 2 จะอยู่ด้านนี้นะครับ ตาที่ 3 ตาที่ 4 เห็นบ่ ตาพลจะเอาไว้อยู่สี่ตานะครับ สี่ตาหรือว่าสี่ข้อ คันว่านี่ก็คือสี่ข้อเนาะ สี่ข้อกับสี่ตานั่นแหละ เพราะว่าเป็นตาไม้ไผ่เนาะ นี่คือการแตกแขนงอย่างดีนะครับ นี่ นี่ ส่วนอีกอันหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะครับ อันนั้นแตกบ่ทันแฮงนะครับ ก็แตกเป็นประมาณขุยๆ จักหน่อยหนึ่งนะครับ ที่เห็นอยู่แบบนี้นะครับ ที่เห็นอยู่แบบนี้นี่คือตาพลจะเอาแบบนี้เด้ เพราะว่าตาพลวางแผนไว้เนาะ ในสวนตรงนี้เนาะ ฟางนี่ก็บางเทื่อบางทีคันผู้ที่บ่มีเนาะ คันผู้บ่มีก็บ่แนะนำว่าให้เอาแบบนี้ดอก เพราะว่าอันนี้ตาพลฟางมันเหลือตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วก็ตาพลก็เลยเอามาใส่ไปนะ เพราะเป็นฟางเก่า ว่ามันบ่กินแล้ว ตาพลก็เลยมาแอ้มเลย มันจะกันในส่วนหนึ่งคือไก่ พวกไก่ ตาพลก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่ในนี่หลายๆ เนาะ มันก็รวมกันอยู่ อันนี้ตาพลก็เลยเอามาแอ้ม แอ้มที่นี่บ่แม่นหยังได เพราะว่าตาพลจะเอาในส่วนของขยะตรงนี้เนาะ นี่ครับ ขยะตรงนี้นี่มาใส่ตรงนี้เลยนี่ แบบนี้นะครับ คือจะป้องกันส่วนหนึ่งก็คือว่าให้มันจะซุ่มอยู่ตลอด ในเวลาตาหดน้ำมันจะซุ่มอยู่ตลอดเลยนะครับ บ่ว่าจะเป็นด้านตรงไหนตรงไหนมันก็จะซุ่มหมดนะครับ นี่สามารถที่เก็บน้ำได้โดนเลยนะครับ มันจะเก็บน้ำได้โดนเลย บ่ว่าสิเป็นต้นกล้วยหรือว่าไผ่นะครับ นี่มันจะเก็บน้ำได้โดนนานนะครับ อีกอย่าง การเฮ็ดแบบนี้มันก็ช่วยให้เฮาประหยัดน้ำได้นะครับ เฮาเป็นอาทิตย์เฮาค่อยมาหดก็ได้ เพราะว่าด้านล่างมันจะซุ่มเนาะ ด้านล่างมันจะซุ่ม จะเย็น ส่วนตรงนั้นนะครับ ที่ตาพลเฮ็ดกะกันไว้เป็นไม้เด้ ตาพลจะเฮ็ดเป็นสองอย่างนะครับ อันนี้ตาพลจะเอาไม้แขนงไม้เนาะ ตีแล้วก็ยาวไปเรียวๆ แบบเดียวกันกับแบบนี้ล่ะนะครับ เพื่อป้องกันในส่วนไก่เขี่ยออกมาเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันมีทั้งไก่ทั้งเป็ด ทั้งหมู ในหม่องนี้มันเป็นหม่องที่เกษตรทฤษฎีใหม่นะ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดแปลกๆหมู่เข้าไปเนาะ ก็แบบว่าเฮ็ดแบบวิจัย เฮ็ดแบบวิเคราะห์ แล้วก็แนวใดมันได้ดี แนวใดมันได้ผ่าน ตาพลก็เลยจะเอามาบอกต่อเนาะ ในส่วนของเรื่องดีๆนะครับ ส่วนเรื่องที่บ่ เฮ็ดไปแล้วมันบ่ผ่าน มันบ่หยัง ตาพลก็สินำเอามาบอกว่าอันนี้บ่ผ่าน อันบ่ผ่าน ก็สิได้บอกต่อๆกันกับผู้ที่มักสำหรับการปลูกไผ่ สำหรับการเฮ็ดสวนนะครับ การเฮ็ดสวนเกษตรนะครับ มันก็มีหลายแบบเนาะ แล้วแต่แนวทางใดผู้ใดถนัดว่าซั่นต่อไป เอาแต่ผู้ใดถนัด ถนัดแบบใดก็เฮ็ดไปโลด ในส่วนของตาพลนี่ก็คือเฮ็ดแบบนี้ แล้วก็มันมีส่วนดีว่าซั่นเถาะ มันก็มีส่วนดีนะครับ มีส่วนดีแล้วก็ส่วนเสียก็มีได้ บ่แม่นว่ามันดีหมดนะครับ ส่วนที่เสียมันก็มีหลายอยู่ ส่วนนี้ตาพลมีไผ่เปรียบเทียบอยู่ ก็คือเป็นไผ่เลี้ยงนะครับ ไผ่เลี้ยง แต่ว่าวิธีการในส่วนตรงนี้ตาพลข้ามขั้นตอนการเอาไปหมักไง แต่ว่าถามว่ามันออกบ่ มาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งเลยนะครับ ว่ามันจะบ่ค่อยออกดีเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือไผ่เลี้ยงนะครับ นี่คือไผ่เลี้ยง แต่ว่าการเอามานี่ โอ้ มันเลย 15 มื้อแล้วเด้นี่ เห็นบ่ครับ มันจะบ่ออกเลย มันจะแตกต่างกับไผ่ที่ตาพลเอาไปอยู่ในขั้นตอนเนาะ ขั้นตอนที่ว่าเอาไปหมักน้ำก่อน หมักน้ำ แล้วก็เอามาหมักบ่มอยู่ข้างบนอีกนะครับ มันจะแตกเร็วกว่ากัน แล้วก็อีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งเปรียบเทียบกันหลายๆต้นนะครับ ว่าความแตกต่างระหว่างไผ่เลี้ยง หรือว่าไผ่สร้างไพรก็ตามซ่างเนาะ แต่ว่ามันอยู่ในกระบวนการที่เฮ็ดต่างกันว่าซั่นเถาะ ทำต่างกัน นี่คือไผ่เลี้ยงนะครับ นี่ยังออกกับประมาณนี้นะครับ มันจะออกมาแบบนี้เหมือนกันนะครับ ออกมาข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ออกคือกัน แต่ว่าการมาปลูกอ่ะ มันด้นนะครับ มันด้นเกินไป อันนี้ได้ โอ้ย มันเลยครึ่งเดือนนะครับ เกิน 15 มื้อแล้วล่ะ แต่ว่ามันช้าแฮง ผิดกับตัวนั้นนะครับ ผิดกับที่ไผ่สร้างไพรที่ตาพลมาเฮ็ดในขั้นตอนที่ตาพลเว้าไปเนาะ มันจะแตกต่างกันมากเลยนะครับ อย่างนี้กอนี่ก็โดนแฮงนะครับ มันสู้แบบตาพลเว้าบ่ได้ อย่างกอนั้นนะครับ ก็ปลูกพร้อมกันกับตัวนี้เนาะ เห็นบ่ครับ มาเบิ่งนี่ครับ นี่ อันนี้ก็ยังไม่ได้ออกเลยนะครับ นี่ยังบ่ทันกระเตื้องเลยว่ามีอีหยังเนาะ นี่ อย่างตานี่ก็บ่มีแขนงออกเลยนะครับ นี่ มันจะต่างกันกับวิธีที่ตาพลเว้าไง วิธีที่ตาพลเว้านี่มันความแตกต่างกันนี่ โอ้ คนละอย่างกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตาพลการันตีได้เลยว่า วิธีที่ปลูกไผ่ให้ดีที่สุด ตามขั้นตอนตาพลเว้าเนาะ ขุดเหง้ามาแช่น้ำ เอาขึ้นคืนหนึ่ง แล้วก็มาหมักบ่มในส่วนของพวกใบไม้ใบไหลมาหมกอีกคืนหนึ่ง หลังจากนั้นก็มาแต่งฮาก แล้วก็เอาไปลงหลุมได้ผลดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็พ้อกันในคลิปต่อไปเนาะ มีเรื่องสาระดีๆ ตาพลก็จะเอามาบอกมากล่าวให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ ได้เบิ่งเนี่ยว่าในแนวทางที่ปฏิบัตินี่ อันไหนได้ดี อันไหนบ่ได้ดี อันไหนเสียหาย ก็ตาพลก็จะมาบอกต่อไปเรื่อยๆ นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิป พ้อกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ